ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้ เพราะรักและห่วง
บทพิสูจน์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะภัทรประภาคุณทรัพย์สิธาราเจอกับนภัสเช่นเคยนะคะเหมือนเดิมค่ะวันนี้อยู่ในช่วงดีนอนสั้นจรนภัสพามาพบกับลูกค้าที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ G Arvee เรามาเจอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะชื่อไร
ชื่อปัทมาค่ะ
ค่ะเอ่อพี่ปัดอายุเท่าไรคะ
อายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ห้าสิบสี่นะ
ค่ะ
ค่ะที่นี่เป็นจังหวัดอะไรค่ะพี่ปัด
จังหวัดระนองค่ะ
จังหวัดระนองนะคะพี่ปัดเอ่อได้รู้จักผลิตภัณฑ์ G Arvee จากที่ไหนคะ
ก็มีน้องเข้าจากชุมพรนะคะ แนะนำให้รู้จักค่ะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วที่ได้ตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ G Arvee มีปัญหาสุขภาพเรื่องไรบ้าง
ก็ผีนอนไม่ค่อยหลับกลางคืนนะคะ เพราะว่าทำงานนะกลางวัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะก็นอนไม่หลับแล้วก็มีปวดหลังนะคะ เพราะว่าเราหนังทำงานกลางวันเนี่ยพิมพ์คอมพิวเตอร์ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็ปวดหลัง แล้วก็เวลาไปเดินหรือว่าวิ่งออกกำลังกายเนี่ยจะปวดตามเส้นเนี่ยค่ะทั้งสองข้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งพอดีไปเจอน้องเขาแนะนำว่าเออถ้าผีนอนไม่หลับหรือว่าปวดหลังอะไรเนี่ย ให้กินเจียวี่นะ มันจะดีขึ้น
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยเลยแบบศึกษาดูนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ดูทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูที่ว่าเขาประกาศในโบรชัวร์แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมั่นใจแล้วก็
ค่ะ
ทดลองกินดู
ทดลองกินพิปัตท่านวันละกี่เม็ดค่ะ
ก็ตอนแรกก็กินหนึ่งเม็ดเช้ากับก่อนนอนนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็สักอาทิตย์หนึ่งก็เพิ่มมาเป็นเช้าซองเย็นซอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเรานอนหลับดี
ค่ะ
แล้วก็ทานประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
อาการปวดเอวปวดหลังหรือว่าปวดตามเส้นเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป
อืม
แต่ครั้งแรกที่กินอาทิตย์แรกเนี่ย มันเมื่อเนี่ย เรากินแล้วก็มันกระทุงออกมาทำให้ปวดมากขึ้นกว่าเดิมแต่ปีก็
อืมอืมอืม อืมค่ะค่ะค่ะ
ไม่ไม่ได้หยุดนะคะ ก็กินต่อไปเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นอาการปวดก็หายแล้วก็ค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
สุขภาพก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็การที่ว่าเรานอนไม่หลับจากการที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเรา
ค่ะ
คิดมากอยากจะพักผ่อนอยากจะนอนเนี่ยก็ทำให้นอนหลับดีหลับลึกขึ้นแล้วก็พอตื่นขึ้นมาเนี่ยจะสดชื่น
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ ทำให้เรา มี กำลังในการที่จะทำงานในวันต่อไปแล้วก็ มีความรู้สึกว่าสุขภาพเราดีขึ้นไม่ปวดเอวไม่ปวดหลัง
ค่ะค่ะตอนนี้พี่ปัดทานมาทั้งหมดกี่กล่องแล้วค่ะ
ก็ประมาณสิบสองกล่องอะค่ะ
โอ้สิบสองกล่องนะคะค่ะอ่านี่ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่ได้ทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
G Arvee นภัสอยากจะพิปัตนะคะพูดถึง G Arvee ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ G Arvee นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีนะคะเพราะว่าปัดเองนะก็ได้ศึกษามาแล้วจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทางที่ว่าเขาโฆษณาทาง เฟซบุ๊กอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาทานเองด้วย หลังจากที่ทานประมาณ หนึ่งเดือนทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นนอนหลับลึกแล้วก็หน้าตาเนี่ยจะสดใสเวลาออกไปทำงานเนี่ยเพื่อนก็จะทักว่าทำไมดูดีขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำให้ ตัวเองเนี่ยก็ใช้ติดต่อมาประมาณสิบ ประมาณสิบเดือนแล้วนะคะแล้วก็
อืม
แนะนำให้ให้เพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนก็ทานทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้สุขภาพทางแม่ผอแล้วก็ผีเนี่ยสุขภาพดีขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็คิดว่าจะทานต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะค่ะก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่านี่เป็นหนึ่งเสียงของลูกค้าที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์
ขอบคุณค่ะ
G Arvee อยากจะให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในครั้งนี้ณภัทรและพี่ปัตนะคะก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยรักและหวังดี จึงนำสิ่งดีมาให้